เรามาดูครับ อันนี้ก็คือการเตรียมกล่องนะครับ เตรียมกล่องไม่ว่าจะเป็น กล่องล่อจะล่อชันโรงหรือจะส่งขายผมก็จะเตรียมแบบนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูไงกล่องชันโรงก็จะออกเยอะหน่อยนึง เราก็เตรียมสินค้าให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นกล่องชันโรงของผมเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า กลิ่นของชันโรงเนี่ยมันจะติดทนนานอยู่เป็นเดือนเป็นปีติดอยู่นั่นแหละครับ เพราะว่า มันเป็นฟีโรโมนสูตรพิเศษ ซึ่งว่ามันอยู่ได้นานติดแน่นทนนานครับ แล้วก็หอมนะเวลารับสินค้าแล้วไปเนี่ย มันจะหอมด้วย ชันโรง ไปทั้งกล่องมันสามารถพิสูจน์ได้ครับ แต่ไม่มีขายนะครับ ผมบอกเลยไอฟีโรโมนสูตรนี้ไม่มีขายแล้วครับ เพราะว่าผมทำเอาไว้สำหรับ บริการลูกค้าที่ซื้อกล่องอย่างเดียวครับ นะครับกล่องชันโรงก็จะได้รับการเคลือบด้วยกลิ่นของฟีโรโมน ทั้งกล่องนะครับ ผมยืนยัน นะครับ หอมครับ หอมแบบไม่ต้องดมมาก รู้เลยว่าหอม ช่วงนี้กล่องถ้าเป็นกล่องรุ่นนี้ก็จะเป็นไม้สักทั้งหมดนะครับ มันเหมาะสำหรับพันตัวเล็กนะครับ พันขนเงินพันหลังลายพันตัวเล็กๆนะครับ ก็คือถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นก็ใช้กล่องประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามันก็จะขยายได้ง่าย นะครับ มันจะถูกเคลือบแบบนี้ทั้งกล่อง นะเพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะติดแน่นทนนานนะครับ แต่ไม่ได้ทำขายนะครับ บอกเลย มันเป็นสูตรพิเศษเอาไว้สำหรับบริการลูกค้าโดยเฉพาะ นะครับ พอละเอาไปตั้งแล้วมันก็จะอย่างเงี้ย มันจะติดแน่นมันไม่ไปไหนไง ส่วนขี้ชันก็ จะถูกติดไปเรียบร้อยแล้วขี้ชัน ไม่ต้องไปทาให้ทั่วนะครับ ทาไว้ตามมุมๆก็พอ เสร็จแล้วก็ลนไฟนิดหน่อยใช้ได้ครับ มือก็มีแต่แผลครับ ประมาณนี้แหละครับขี้ชัน ดมเรียกว่าดมเมื่อไหร่มันก็จะมีกลิ่นขี้ชันติดอยู่นะ เป็นฟีโรโมน แล้วมันก็จะถนอมเนื้อไม้ด้วยนะ ถามว่ามันมีโอกาสเข้ามากกว่าไง นั่นแหละการประสบความสำเร็จของแต่ละคนมันก็เลยต่างกันตรงที่ว่าวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ ผมก็มีนะครับ อยู่ข้างหลังผมนี่แหละ เลี้ยงอยู่ ก็เดี๋ยวว่าผมจะไปตั้งล่อแล้ว มันมาเข้ากันบ่อยๆไง เข้าหลังสองหลังผมก็จับขายหมดยกลัง <laughs> แต่ตอนนี้ผึ้งก็เริ่มเข้าแล้วนะครับผึ้งโพรงตอนนี้ก็เริ่มเต็มแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะเป็นวางรังเพิ่มแล้วได้ 3-4 รังแล้ว รังหมด มาถึงรังที่เอาไปวางไว้เต็มหมดแล้ว เดี๋ยวต้องทำเพิ่ม ก็คือ มันก็เกี่ยวกับฟีโรโมนด้วยเนาะใครบอกไม่เกี่ยวเกี่ยวครับ ฟีโรโมนผมจะเป็นแบบครีมนะ มันจะติดอยู่อย่างนั้นนะเดือนเป็นเดือนเป็นปี เทคโนโลยีมันก้าวไปไกลแล้วครับเราก็ต้องทำให้มันเรียกว่าตามให้มันทันเทคโนโลยี ถ้าเราใช้แบบเดิมๆมันก็ ไม่พัฒนากันสักที ครับมันต้องมีคนคิดมีคนพัฒนากันบ้างแหละ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลนไฟนิดหน่อยเอาแก๊สลนนิดหน่อยก็ใช้ได้ ไม่ต้องไปลนนาน วันนี้เตรียมส่งลูกค้านะครับวันนี้ ช่วงนี้เป็นไม้สักสวยๆ บางคนบอกของผมแพงแต่ไม่ได้ดูเลยว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปแล้วมันก็แพง คุณว่าชันโรงเนี่ยกิโลเท่าไหร่ โอ้ยขี้ชันมันก็แพงเพราะเราเอามาทำแบบไม่อั้น มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะแต่ว่าเราทำให้มันสำเร็จรูปไป คนซื้อแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ รับได้ก็เอาไปปิดฝาพลาสติกอย่างเดียวซึ่งพลาสติกผมก็มีให้ไปนั่นแหละ ไม่ต้องไปติดเอาเองคือผมเคยติดไปแล้วเวลาขนส่งมันนั่นนะมันแตกมันขาดบ้าง ก็เลยจับยัดใส่ไปในกล่องให้ แล้วก็ไปแปะเอาเองตอนถึงบ้านแล้วอันนั้นมันจะรอดปลอดภัย ก็ต้องคิดหาวิธี ให้มันรอดจากขนส่งให้ได้อะครับ เมื่อก่อนติดไปให้เรียบร้อยปรากฏว่าอย่างที่บอกมันพัง มันแตก ถ้าระหว่างขนส่งมันเขย่าไปเรื่อย ก็เลยเปลี่ยนครับเองเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับไม่มีนะครับ <laughs> ฟีโรโมนไม่ได้ขายทั่วไปเอาไว้เป็นสูตรลับเฉพาะของร้าน บางคนบอกโอ้ฟีโรโมนก็เหมือนกันนะไม่เหมือนนะครับ ถ้าเหมือนกันมันจะไปขายได้ยังไง สินค้ามันต้องแตกต่างมันต้องมีการพัฒนารูปแบบให้มันอยู่ คงทน ไม้สักโดยสวย พอเราพ่นไฟอีกสักทีนึง อันนี้แหละครับปรับเลย มันอ่อนนะครับอย่าไปพ่นแรง ไม่ต้องไปยาจนทั่วนะครับ เอาไว้ตามขอบๆมุมๆก็พอเหมือนกับว่าเราปิดรอยต่อไม้อย่างนี้ ตรงไหนมีร่องมีรูก็แบบว่ารอยตะปูบ้างไม้ต่อไม่สนิทก็ไปปาดไว้มันจะได้สนิท สวยงาม เก็บนะผมจะเก็บทุกรอยนะหลักการต่อไม้ที่มันแนบสนิทหมด เพราะอะไรถ้ามันไม่สนิทเนี่ยกล่องชันโรงบางคนเนี่ย ขายถูกครับโอ้โหถูกมาก แต่ฝีมือแม่งโคตรห่วยเลย ไม้ห่างเป็นร่องเป็นรูผมไม่มีนะ อันนี้มันเกี่ยวกับฝีมือช่างผมจะว่าคุยก็ได้ดูเอาเนี่ยยังต่อไม้ให้มันเน็บ มดมันก็เข้ามดละเอียดส่วนใหญ่มดละเอียด ถ้ามันห่วยนักมันก็ป้องกันไม่ไหวครับ แน่นอนครับผึ้งมีระบบป้องกันตัวมีทหารผึ้ง แต่ถ้ากล่องมันห่วยรูให้โล่งเล่งโล่งเล่งไปหมด มันก็ป้องกันไม่ไหว ผึ้งมันพ่ายแพ้ต่อมดมันก็หนี ก็นี่ง่ายๆที่มันย้ายรังนะครับ คือมันสู้ไม่ไหวไงมันก็หนี เพราะฉะนั้นแล้วก็มาอยู่แล้วทำไมผึ้งย้ายรังทำไมผึ้งย้ายรัง มันสู้ไม่ไหวมันสู้ศัตรูไม่ไหว รังมันไม่ดี คือรังเนี่ยมันต้องปิดสนิททั้งหมดมีทางเข้าทางออกแค่ทางเดียว นั่นแหละเอาพอจะสู้ไหวแต่ถ้ารังมันห่างโล่งเล่งโล่งเล่ง มีรอยเยอะมีรูเยอะ ศัตรูมันก็เข้าได้ทุกทิศทุกทาง มันก็พ่ายแพ้ต่อการต่อสู้ไป เขาถึงบอกไงครับต้องเหมือนทำสงครามครับ ศัตรูเข้าได้รอบทิศเลย แพ้ครับ ถ้ามีคูน้ำมีคลองน้ำมีอะไรทำให้ศัตรูเข้าไม่ได้ เข้าได้ทางเดียวหน้าประตูอันนั้นชนะ เหมือนกันนะเขาให้ไปดูกล่องบางคนนะ โอ้กล่องผึ้งนี่โคตรโคตรกาก แล้วบอกเลี้ยงไม่ประสบความสำเร็จโอ้ หาแต่ของถูก แต่ไม่หาของดี ของดีบอกแพง ของถูก ของถูกไม่มีธุรกิจไหนฮะ ใช้ของถูกแล้วรุ่งเรืองแล้วครับ ต้องใช้ของดี ใช้ของดีครับถึงจะประสบความสำเร็จ เราดูผมเป็นตัวอย่างเนี่ย ผมเริ่มมาจากติดลบเลยนะครับไม่ใช่ศูนย์เป็นหนี้เป็นสินมากมายมหาศาล โดนฟ้องล้มละลายโดนโอ้สารพัด โดนยึดที่ดินมั่งเอาที่ดินไปขายทอดตลาดผมก็ดิ้นหลุดมาทุกที่อ่ะ ตอนนี้สบายแล้วครับอยู่ตัวแล้วไม่มีหนี้ไม่มีสิน พอได้พักผ่อนในวัยใกล้เกษียณ <laughs> ปีหน้าก็จะ60แล้ว คือมีนโยบายอย่างเดียวครับเวลาซื้อของเนี่ยเอาของดี ของถูกของกากของก๊อปไม่เอา เพราะมันสร้างปัญหาเวลาทำงานไอ้พวกของก๊อปราคาถูกๆเนี่ย เครื่องไฟฟ้านี่ไม่ได้เลยนะครับ ไอ้พวกของก๊อปเกรด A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  เนี่ยอาทิตย์เดียวพังหมดแล้วถามว่าธุรกิจมันจะเจริญไหมนะ ใช้ไปพังไปใช้ไปพังไปผมซื้อบอส ซื้อสแตนเล่ ซื้อแบรนด์เนมทั้งหมดนะครับ โอ้ใช้ไปเป็นปีค่อยพังบอสสว่าน5 ปี มันก็ทำงานราบรื่น สวยครับอย่างเงี้ย ทำสินค้าให้ดี ใช้สินค้าดี งานธุรกิจมันก็เจริญเติบโตไปเรื่อย มันไม่ต้องมาเสียเวลากับการซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกันครับ กล่องเนี่ย ซื้อกล่องถูกๆมาครับ โอ้โห แล้วมาแก้ปัญหาที่หลังซ่อมเร็วจบสิ้น คือเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ทำเองอย่างนี้นะ เคยแล้ว โอ้ ปัญหาทำไมมันเยอะแยะนักหนาวะ ผมก็เอาปัญหานั้น มาทำผลิตภัณฑ์ผม เราเคยเจอปัญหาอะไรแบบไหน กล่องพัง กล่องรั่ว กล่องมีรู เวลาเราทำขายเราก็เอาปัญหาเหล่านั้นน่ะ มาจับ มาแก้ มาปรับปรุง ทำให้สินค้าเราดี ครับ ถ้าจะบอกว่าผมทิ้งลูกค้า ตลาดล่างมันก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะคนพวกนี้หาแต่ของถูกโดยไม่นึกถึงคุณภาพจริงๆ คุณภาพได้ไม่ดูฮะ เอาถูกไว้ก่อน ผมเคยถามทำไมแพง แล้วคนกลุ่มเนี้ย ตลาดล่างทั่วๆไปเนี่ย มันจะไม่ประสบความสำเร็จไง ผมมาจับตลาดกลางตลาดบน ไม่ลูกค้าผม เข้าแล้วลูกเข้าแล้ว เพิ่งเข้าแล้ว คือสินค้ามันไปเน้นที่คุณภาพไง มันก็เลยแพง บางคนไม่ได้คิดตรงนี้ คุณดู ถ้าใช้ของเหมือนกันแล้วรวย คนที่ใช้คูโบต้าก็คงรวยนะ ไม่ต้องไปขี่เบนซ์ มันจะติดแน่นทนนานเลยนะ อันนี้แหละครับคือข้อได้เปรียบ หอมครับยังไงก็หอม ตั้งไว้เป็นเดือนยังหอมอยู่เลย ของดีกับของถูกมันย่อมต้องมีข้อพิสูจน์ที่ต่างกันไง จำไว้อย่างเดียวเลยฮะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการทำมาหากินอย่าใช้ของถูก ของถูก มันจะผลิตยังไงให้คุ้มทุนล่ะ นอกจากการลดคุณภาพสินค้า เมื่อลดคุณภาพสินค้าแล้วก็อายุใช้งานสั้นหน่อยก็ไม่เป็นไร คือปล่อยปัญหาให้ไปเกิดกับผู้ใช้ นั่นเอง แต่สำหรับผมเนี่ย ผมจะมองว่าปัญหาของผู้ใช้เนี่ย เราเอามาปรับปรุงแก้ไขในสินค้าของเรา เนี่ย เสร็จแล้วแพงหน่อยก็ไม่เป็นไร คือ ไม่ปล่อยให้ปัญหาไปเกิดกับผู้ใช้ แก้ปัญหาให้เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นซื้อไปมันก็ถามว่าไม่ว่าจะแต่ก็ต้องบอกว่า ทุกกิจการมันมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาแหละแต่ว่ามากน้อยต่างกัน ถ้าตัวสินค้าของผมไม่มีปัญหา คือผมรวบรวมปัญหาทั้งหมดของผลิตภัณฑ์เนี่ย ในท้องตลาด เกิดจากอะไรบ้าง หลายปีนะ 3-4 ปีมั้ง ผมลองซื้อของมาใช้นะ โอ้มันเป็นอย่างนี้วะ โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเมื่อผมเป็นคนผลิตเองเนี่ยปัญหาที่ผมเจอเนี่ยผมเอามาแก้หมด แพงไม่ว่าครับให้มันดี สำหรับผมนะ แล้วผมก็ประสบความสำเร็จถามว่า คนเราถ้ามันมีหนี้ระดับหลักล้านน่ะมันใช้กันไม่หมด แต่ผมใช้หมดไง ค่อยๆทำไปใช้ไป แต่ผมเลือกใช้ของดีอย่างที่บอกอะ ไม่ใช่พอทำมาหาได้อ้าวเครื่องมือพังอีกแล้วซื้อแต่เครื่องมือ ไม่ใช่นะ ทำแล้วซื้อเครื่องมือดีๆแค่ทีเดียวเนี่ย เราจะได้ทำมาหากินเก็บเงิน เอาไปใช้หนี้ใช้สิน โอ้ล้านกว่าบาท 1.5 ล้าน หมดจนได้ แล้วผมก็ยังมีทรัพย์สินเพิ่มมาเยอะแยะซื้อที่ดิน ซื้อนู่นซื้อนี่สารพัด ซื้อรถก็อย่างที่เห็นนะรถซื้อเป็นว่าเล่นเลย3 คัน 4 คันแมคโครแทรกเตอร์รถไถมอเตอร์ไซค์จักรยานโอ้ รถเก๋งรถปิกอัพเต็มไปหมด ก็มาจากเงินพวกนี้ทั้งนั้น ทำมาหากินครับ แต่ว่าใช้ของดี มันจะพาเราไป หากินได้ตลอดเวลา พวกใช้ของถูกหาไปซ่อมไปหาไปเจ๊งไปหาไปพังไปอย่างนั้น มันไม่ไหว ซ่อมมาซื้อรถถูกมาก็ซ่อมแต่รถ <coughs> หากินได้ก็ซ่อมแต่รถ มันไปรอดไหมนะ มันจะได้เงินหมื่นเงินพันก็ไปเอาไปซ่อมรถซะแล้ว ไม่ได้เก็บไม่ได้กินอีกลูกเมียก็อดอยากอยู่นั่นน่ะ ของผมนี่โอ้อยากกินอะไรไปเลยลูกมือละ 2-3 พันก็ไป ทีไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอยากกินตรงไหนร้านอาหารไหนไป เพราะอะไรเพราะ เราเน้นคำว่าใช้ของดีมันมีประโยชน์ตรงเนี้ยครับ มันจบไงจบแล้วแบบจบแบบไม่จุกจิก พอจบแบบไม่จุกจิกปุ๊บ ทำมาหากินมันจะมีเงินเก็บเงินใช้หนี้ไง คนเนี่ยทำไปซ่อมไปทำไปซ่อมไปโอ้ยเงิน ไม่ได้เก็บไม่ได้กินกันสักทีอะเอาไปให้ค่าอะไหล่รถหมด เหมือนกัน ไม่ว่าทำอะไรก็เหมือนกันอย่างนี้ อยู่อย่างสมถะ แต่อยากกินก็ไป เอา60แล้วครับให้รางวัลชีวิตบ้างไปกินร้านอาหารบ้างไม่ต้องให้ลูกให้เมียอดอยากลำบาก เสร็จเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเอาแก๊สพ่นก็จัดส่งได้แล้วครับวันนี้ นี่แหละครับกล่องชันโรงสุราชินี คือบางช่วงก็จะเป็นไม้ยางแต่ช่วงนี้ ฤดูกาลนี้ผมว่าผมจะใส่ไม้อัดทั้งหมดนะ เฉพาะไซส์นี้นะ ไซส์อื่นก็ยัง ถ้าเป็น A4 พื้นกับฝามันต้องเป็นไม้อื่นมั่งเพราะว่ามันแผ่นใหญ่ไง แต่ถ้าเป็นไซส์นี้พื้นล่างเนี่ย อาจจะเป็นไม้ยางเพราะว่าผมเน้นแผ่นเดียว แต่ข้างบนเนี่ยเป็นไม้สัก หรืออาจจะไม้ยาง ก็ถ้าหาได้เนาะไม้มันก็ไม่ใช่ว่าจะมี อ่ะโอเคเนี่ยครับ แบบนี้เลย เตรียมสินค้าก่อนส่ง